จากรูปนะครับเขาอยากได้ระยะทาง ดี ซี ให้เป็น x แล้วกันนะตัวนี้นะฮะ กำหนดตัวไหนที่ต้องการหาให้เป็น x ก่อน เออเราก็ต้องดูว่าเราจะหาอะไรก่อนเกี่ยวกับสามเหลี่ยมรูปนี้ A B C D อืม หลักการก็คือว่าเราจะต้องอะไรครับ หาด้านร่วม สามเหลี่ยมรูปไหนที่เป็นด้านร่วมครับ ด้านนี้ สามเหลี่ยมสองอันนี้จะเชื่อมกันด้วยด้านร่วมใช่ไหม อ่าเราก็สมมติถ้าเป็น y ถ้าเราหาตัวแปร y ได้ เราก็จะได้ตัวแปร x แน่นอน สังเกตเห็นสามเหลี่ยมมุมฉากด้านนี้ไหมครับ จำสูตรหลักการท่อง sin cos tan ได้ไหม sin ข้ามฉาก cos ชิดฉาก tan ข้ามชิดท่องให้ได้นะ ไซน์ ดูมุมนี้นะดูมุมนะฮะถ้าใครยังไม่ท่องนะฮะไซน์ข้าม ส่วนอะไรครับฉากนี่ชิดนะฮะชิดก็คือใกล้ๆนะครับ ไซน์ข้ามฉากข้ามฉาก cos cos คืออะไรครับชิดฉาก tan tan คืออะไรครับข้ามชิด ไซน์ข้ามฉาก cos ชิดฉาก tan ข้ามชิดไซน์ cosec cosec tan cot จำได้ไหมฮะ เอาละเมื่อเราได้นี้แล้วเราจะมาดู y นะฮะ ดูมุมหกสิบไว้ก่อนครับดูสามเหลี่ยมเล็กๆเนี่ยมุมหกสิบก่อน ด้าน y คือด้านที่อยู่ตรงข้ามใช่ไหมด้านข้ามและด้านข้ามนะครับ ส่วนห้าเซนก็คืออะไรครับตรงข้ามมุมฉากเรียกว่าด้านฉาก งั้นสิ่งที่เราจะเอ่อเราจะหา y ได้จากอะไรครับน่าจะเป็นข้ามฉากก็คือใช้ไซน์ ไซน์หกสิบ มีค่าเป็น y ส่วนห้า จำสูตรได้ไหมเนาะไซน์หกสิบเท่าไหร่ เออ ต้องเขียนอัตราส่วนให้ไหมอ่าเขียนให้หน่อยครับสุดท้ายละ จะได้ครั้งหน้าจะได้ติวได้รู้เรื่องนะครับ สามสิบ สี่ห้า หกสิบ ไซน์ cos tan นะครับ ไซน์สามสิบเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งส่วนสองไซน์สี่ห้าก็เพิ่มขึ้น root สองส่วนสองไซน์หกสิบ root สามส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง root สองส่วนสอง root สามส่วนสองส่วน cos ล่ะ cos หกสิบก็ cos สามสิบก็เป็น root สามส่วนสอง มันจะมากที่สุดนะครับแล้วก็ root สองส่วนสองเท่ากัน cos หกสิบได้หนึ่งส่วนสองใช่ไหม tan สามสิบ เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งส่วน root สาม tan สี่ห้าง่ายสุดหนึ่ง tan หกสิบเท่าไหร่ครับ ตอบทันไหม รูทสามนั่นเองนะครับ โอเค งั้นไซน์หกสิบก็เป็นรูทสามส่วนสองใช่ไหมครับ อืมไซน์หกสิบรูทสามส่วนสองเก่งมากนะครับ y หารด้วยใครครับหารด้วยห้านั่นเองนะครับ เราต้องไปดูตารางเอานะครับ งั้นก็คูณไขว้มาได้ y ออกมาแล้ว y ก็เป็นรูทสามส่วน สองคูณห้านั่นเองนะครับ ตอนนี้เราได้ y ออกมาแล้วนะครับ ต่อมาเราจะไปหาอะไรครับ หา tan นะครับ เอ่อ เราต้องดูว่าเฮ้ยสิ่งที่เรารู้คือ y เราต้องการหา x เรารู้มุมสามสิบอันนี้ได้ด้านอะไรครับด้านตรงข้าม อันนี้ด้านใกล้ๆใช่ไหมอันนี้ด้านตรงมุมฉากใช่ไหมมุมฉากเราไม่ใช้เราไม่เอา ก็ใช้อะไรครับข้ามชิดก็คืออะไรครับคือ tan ตอนนี้เราจะใช้ tan อะไรครับ tan สามสิบเด้อ tan สามสิบก็คือด้านข้ามส่วนด้านชิดก็คือ y ส่วนอะไร ส่วน x นะฮะอ่า x ตอบเท่าไหร่ครับวันเร็ว y เท่าไหร่เมื่อกี้ y เป็นห้า รูทสามส่วนสอง แทนสามสิบรู้แล้วใช่ไหมหนึ่งส่วนรูทสาม x ตอบเท่าไหร่ดีนะ เอาตอบดูสิ x ตอบเท่าไหร่ คุณควายเอาคุณควายเอา สุดท้ายแล้วตอบแล้ว อีกสิบนาทีสุดท้ายจะกลับบ้านแล้วเหมือนกัน คำตอบก็คือเท่าไหร่ครับ ในห้ารูทสามคูณรูทสามได้ สามแล้วหารใครหารสอง สิบห้าหารสองคำตอบเท่าไหร่นะ เท่าไหร่ฮะเจ็ด จุดห้าไปนะครับคราวนี้ งั้นข้อนี้ค่า x ก็ตอบ เจ็ดจุดห้า ไปนะครับ ยากไหม เฮ้ย